ค่ะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องช่องมีทรัพย์พระบ้านนะคะพี่ๆ วันนี้มาพบกันใน อี พี ที่สามสิบสองนะพี่ๆนะ วันนี้มาพบกับน้องใน อี พี ที่สามสิบสองนะคะ น้องมีพระเครื่องพระบ้านมาแบ่งปันให้พี่ๆเช่นเคยนะคะ ราคาเดียวทุกองค์นะพี่ๆนะ สามร้อยบาททุกองค์นะคะ พี่ๆชอบรายการไหนแจ้งรายการพร้อม อี พี ได้เลยนะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ช่องทางการติดต่อพี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ หรือจะแอดที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม สี่ หก แปด สอง สอง ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม สี่ หก แปด สอง สอง พี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะพี่ๆนะ เราไปรับชมรายการแรกเลยนะพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเชื้อนะคะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อเชื้อนะคะ สองห้าศูนย์หกนะพี่ๆนะ วัดบำเพ็ญบุญนะคะ รายการที่หนึ่งนะพี่ๆนะ สามร้อยบาทนะคะ กติกาการจัดส่งนะพี่ๆนะ หนึ่งองค์โอนน้องจัดส่งให้ฟรีปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่ๆนะ สองรายการน้องจัดส่งให้ฟรีนะพี่ๆ รายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะ รายการที่สองนะพี่ๆนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สาม เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ ที่ระลึกนะพี่ๆนะ รายการที่สามนะคะ วัดกำแพงแสนนะ พศสองห้าสี่เจ็ดนะคะ รายการที่สามนะพี่ๆนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นเหรียญปิดตาพังพระการนะพี่ๆ เป็นเหรียญปิดตาพังพระการนะคะ รายการที่สี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นสองสี่หกเก้านะคะ รายการที่ห้านะพี่ๆนะ สามร้อยบาทนะคะ เลือกองค์ที่ชอบที่ใช่นะพี่ๆนะ แคปหน้าจอมาขอรูปเพิ่มเติมได้ในไลน์นะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ รายการที่หกเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะ รายการนี้สามร้อยบาทนะคะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญปางซ่อนหานะ เป็นเหรียญปางซ่อนหาวัดอนงนะคะพี่ๆ รายการที่เจ็ดนะคะ สามร้อยบาทนะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด ดอกบัวข้างนะคะ ปีสองห้าสองศูนย์นะ รายการนี้รายการที่หกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญคอน้ำเต้านะพี่ๆ เป็นเหรียญคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยนะคะ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะ รายการที่ รายการที่เก้านะพี่ๆนะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ พศสองสี่เจ็ดสามนะพี่ๆนะ รายการที่สิบนะคะ สามร้อยบาทนะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญเตารีดใบขนุนนะ เป็นเหรียญเตารีดใบขนุนหลวงพ่อแดงนะคะ วัดทุ่งคอกนะ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญแตงโมนะ เป็นเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะพี่ๆนะ รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียวนะคะ รายการที่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียวนะ ฐานนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้าเป็นจอบหลวงพ่อไป่นะคะ เป็นจอบหลวงพ่อไป่ปีสองสี่เจ็ดแปดนะพี่ๆนะ ที่ระลึกนะคะ รายการที่สิบห้านะ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ คลิปไม่ชัดพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมไว้พิจารณาได้ในไลน์นะคะ รายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ รายการนี้รายการที่สิบหกนะพี่ๆนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่ๆนะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ อายุเจ็ดสิบเก้าปีพรรษาห้าสิบเก้าครั้งที่หนึ่งนะพี่ๆ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย พศสองสี่ห้าเก้านะคะ ด้านหลังนะพี่ๆนะ ทุกรายการสามร้อยบาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อฟักนะคะ ฐานนะพี่ๆ รายการนี้รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบเป็นเสือหลวงพ่อวงนะคะ เป็นเสือหลวงพ่อวงนะ รายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆ รายการนี้สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จนะคะ พร้อมเรียมกรอบนะพี่ๆนะ สามร้อยบาทนะคะพี่ๆ รายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ พศสองสี่หกศูนย์นะ พร้อมเรียมกรอบนะพี่ๆ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่ๆนะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ เป็นชินราชอินโดจีนนะพี่ๆนะ เป็นชินราชอินโดพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะพี่ๆนะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นพระกีบบัวนะคะ เป็นพระกีบบัวหลวงปู่บุญนะพี่ๆ รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้านะพี่ๆนะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่สามสิบค่ะ รายการที่สามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่ๆนะ พศสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการที่สามสิบนะพี่ๆนะ พี่ๆชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนแจ้งรายการน้องได้เลยนะพี่ๆนะ วันนี้พบกับน้องใน อี พี ที่สามสิบสองนะคะ อี พี ที่สามสิบสองนะ พี่ๆแจ้งรายการน้องได้ในไลน์เลยนะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อนะพี่ๆช่องทางการติดต่อน้องนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code หรือจะแอดที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม สี่ หก แปด สอง สอง ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม สี่ หก แปด สอง สอง วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะพี่ๆนะ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ